สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม Maxgota นะครับช่องของผมก็จะทำเกี่ยวกับ microcontroller นะครับสอนการใช้งาน microcontroller ว่าใช้งานอย่างไรนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถติดตามได้เลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นของการใช้งาน เอ็ม ซี ยู ตระกูล AVR นะครับเป็น microcontroller แปดบิตนะครับที่ผมใช้เบอร์ที่เลือกก็คือ ATmega สามสองแปด นะครับเป็นเบอร์ที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยคุ้นเคยนะครับก็คือ Arduino นั่นเองนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ไม่ได้มาสอนการใช้งาน ide ของ Arduino นะครับแต่ผมจะมาสอนการใช้งาน ide ของ Microchip Studio นะครับเราจะต้องใช้งานในแบบระดับ รีจิสเตอร์ เลยโดยที่ไม่พึ่งไลบรารีของคนอื่นครับเราจะต้องสร้างไลบรารีของตัวเองนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอันดับแรกเราต้องไปดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราควรจะมีต้องมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์แรกที่ท่านผู้ชมควรมีคือตัวอัดโปรแกรมของชิป ไอ ซี เบอร์นี้นะครับตระกูลนี้ก็คือใช้สำหรับอัดโปรแกรมลงในชิปของตระกูล AVR นะครับผมไอตัวนี้ก็คือทำหน้าที่เป็น pROGRAMMER นะครับเอาไว้อัดโปรแกรมลงไปในชิปนะครับตอนแรกที่เราซื้อ ไอ ซี มาใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่มีโปรแกรมมาให้เรานะครับเราเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะอัดลงไปในชิปด้วยการใช้ไอตัวนี้นะครับต่อมานะครับอันที่สองเลยก็คือที่ท่านผู้ชมควรมีนะก็คือบอร์ด Arduino นั่นเองนะครับแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะทำตามตัวอย่างแบบที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับหรือคลิปต่อไปสำหรับการใช้ microcontroller ตระกูล AVR นะครับมันจะไม่สามารถใช้ Arduino ide ได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมทำการอัดโปรแกรมโดยใช้ตัวนี้ผ่านบอร์ด Arduino แล้วมันจะไม่สามารถใช้ Arduino ide ได้อีกนะครับเพราะว่าโปรแกรม Bootloader ของมันถูกทำลายแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะต้องไปดูกันต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็อุปกรณ์สองอย่างที่เราที่ท่านผู้ชมควรมีนะครับก็มีสองชิ้นนะครับหาซื้อได้สำหรับคนที่อยากทำตามผมนะครับต่อไปก็จะเป็นการเริ่มการใช้งานโปรแกรม Microchip Studio นะครับสำหรับเขียนโปรแกรมของชิป AVR เบอร์ ATmega สามสองแปด นะครับผมโปรแกรมนี้นะครับเราก็ทำการคลิกเข้าไปเลยมันจะเป็นรูปเป็นเต่าทองนะมันสามารถเขียนโปรแกรมอัดลงไปในชิปของ AVR ได้นะครับได้หลายเบอร์เลยอันดับแรกที่ท่านผู้ชมเปิดโปรแกรมเข้ามาจะได้หน้าต่างนี้นะครับผมตามเมาส์ผมไปเลยครับไปที่ไฟล์ New Project นะครับ แล้วเห็น Browse ไหมครับ นี่คือที่อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเก็บโปรแกรมไว้นะครับผม ผมเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ AVR นะครับ แล้วก็เลือกเลยมันมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกหลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกอย่างนี้นะครับเพราะว่าหากท่านผู้ชมแบบถนัดภาษา C พัดพัดก็เลือกได้นะครับแต่ผมจะเลือกใช้ภาษา C ธรรมดานะครับผมคลิกเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวพึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนผมจะตั้งชื่อให้เป็น จี พี ไอ โอ นะครับผมแล้วก็ทำการโอเคเลยนะครับ เมื่อโอเคแล้วจะได้มาหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าที่สำหรับเลือกเบอร์ ไอ ซี ของเราว่าเราจะใช้เบอร์ ไอ ซี ตัวไหนนะครับ ในคลิปนี้เราก็ใช้ ไอ ซี เบอร์ ATmega สามสองแปด พี นะครับผมท่านผู้ชมสามารถดู ไอ ซี ว่าเบอร์ไหนก็ดูที่หลังของ ไอ ซี ได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะ แล้วแต่ผู้ผลิต คลิกเข้าไปแล้วก็ทำการโอเคนะมันรอรอ gen code ออกมาก่อน นี่ท่านผู้ชมก็เลยได้หน้านี้มานะครับ เห็นไหมโปรแกรมต่อไปเลยที่ท่านผู้ชมควรมีก็โปรแกรม Extreme Burner นะครับ โปรแกรมนี้ก็ทำหน้าที่อัดลงไปในชิปนะครับ จะอัดโปรแกรม hex file ของเราที่เรา gen ออกมาแล้ว ลงไปในชิปเอ่อ ATmega สามสองแปด ของเรานะครับ โดยผ่านในตัว pROGRAMMER ที่เราได้ดูไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นจอที่ สอง ไว้ด้านข้างนะครับผม ขึ้นมาแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นด้านข้างไหม Extreme Burner จะทำการอัดโปรแกรมผ่านตัว pROGRAMMER ตัวนี้นะครับ ต้องมีด้วยนะ หากท่านผู้ชมไม่มีก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะ เราก็จะทำการเอาไอ้ตัว pROGRAMMER ตัวนี้เสียบลงไปในคอมของเรานะครับ โอเค เราเสียบเสียบลงไปในคอมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการตั้งค่าอุปกรณ์ที่จำเป็นเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเป็นหัวใจสำคัญเลยเราก็ต้องไปดู Data Sheet ของเบอร์นี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะ โอเคนะครับ เราก็เปิด Data Sheet มาเรียบร้อยแล้ว ที่ผมเปิดครึ่งจอแบบนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ไม่ให้ตัวเอ่อหน้าจอที่ สอง บังไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆ เมื่อเราจะใช้งาน เอ็ม ซี ยู ตัวเบอร์ใดในโลกก็ตามนะครับ เราต้องมาดู Data Sheet ก่อนว่ามันมีการใช้งานอย่างไรบ้างนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการใช้งาน Output Port นะครับผม เริ่มต้นจากการใช้งาน Input Output Port กันเลยสำหรับการใช้งาน เอ็ม ซี ยู ทุกเบอร์เลยครับ ต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อนสำหรับการใช้งานของมันนะครับ เบื้องต้น เออเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Data Sheet ATmega สามสองแปด พี ไว้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับผม สามารถกดเข้าไปดูและหาอ่านได้เลยนะครับ คลิกตรงนี้มานะครับผมแล้วท่านผู้ชมหาเลือกหัวข้อที่ สิบแปด นะครับ ไอ โอ port นะครับผม เราจะมาดูว่ามันต้องใช้ รีจิสเตอร์ ตัวไหนบ้างในการที่จะทำให้ แอล อี ดี มันติดดับนะครับผมกระพริบวันนี้เราจะต้องทำ แอล อี ดี กระพริบนะ เอาละผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่ก็เป็นการอธิบายเบื้องต้นของวงจรของมันที่แต่ละ pin นะครับผมว่าพอต้นกำเนิดเนี่ยมันมียังไงมันต่ออะไรยังไงไว้นะครับ เราก็สามารถเซตค่าต่างๆได้เลย มันก็จำเป็นนะครับผมวงจรพวกนี้ก็เป็นวงจรดิจิตอลธรรมดานะครับทั่วไป หากท่านผู้ชมท่านใดแบบเอ้ยว่าวงจรดิจิตอลคืออะไรแล้วมันออกแบบยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าการใช้งาน microcontroller นี้วิชาดิจิตอลก็สำคัญช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของ microcontroller มากขึ้นนะครับ ถ้าไม่รู้ก็อาจจะงงๆนิดนึงการใช้งาน microcontroller นะครับ แต่ถ้ารู้ก็ดีเลย เราก็จะได้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดพื้นฐานของมัน นี่ก็จะเป็นโค้ดตัวอย่างนะครับ มัน AVR ก็จะมีมาให้บางส่วนนะครับผม เราก็มาดูคร่าวๆก่อนเลย ต้องใช้ register เอ่อ port อะไร port B DDRB นะครับ เราจะไปดูกันว่า register นี้คืออะไรนะ เราจะเลื่อนไปหา register เลยนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถอ่านเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนการใช้งานที่เบื้องต้น อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาดู register ตัวนี้นะครับ ก็คือ register port B data direction register นะครับ ชื่อมันก็คือ DDRB นะครับ register นี้มันทำหน้าที่อะไรเหรอ มันเป็น register เอาไว้บอกว่า pin นั้นเป็น input หรือ output นะครับ ถ้า pin P B ห้า เนี้ยมันเป็นหนึ่งมันก็คือเป็น ดี สิบสาม ของบอร์ด Arduino นะครับผม มันก็จะกลายเป็น output นะครับ ถ้า pin ไหน pin ศูนย์ก็จะไปเป็น input นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่ามันใช้งานยังไงนะ แล้วมาดู register ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ port B data register นะครับ หรือชื่อย่อมันก็คือเป็น port B นะครับ ไอ้ register ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรเหรอ ก็ทำหน้าที่ให้มันแสดง output นะครับผม ก็คือเราโหลดค่าอะไรไปอย่างเงี้ย มันจะจะแสดงไปที่พอร์ตนั้นๆเลยนะครับว่าควรจะเป็นค่าอะไรนะ ตาม แปด บิต ส่วน register ตัวนี้ก็เป็นตัวอ่าน input ของ pin นะครับผม มันจะอ่านเป็น input นะครับสำหรับการอ่าน input ถ้าเราตั้งค่าเป็น input เราก็ต้องมาใช้ register ตัวนี้ในการอ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปต่อไปนะสำหรับ input ส่วน port C หรือ port A ก็เหมือนกับ port B นะครับผม มันก็ทำเหมือนกันมีสาม register ก็คือ register DDRB port B แล้วก็ pin pin B นะครับ มี สาม อันเหมือนกันแต่แค่มันเปลี่ยนตัว B เป็นตัว C ตัว A อะไรไปตามพอร์ตที่มันให้มีให้มานะครับผม ไม่ต้องสงสัยมาก โอเคเราก็ดู datasheet ประมาณนี้นะครับ เอาสรุปก่อนนะครับผม register ที่เราใช้งานวันนี้ก็มีอยู่สอง register นะครับ ก็คือเป็น register DDRB เอาไว้กำหนดว่าให้เป็น pin นั้นมันเป็นเป็น pin output หรือ input นะครับ ถ้าเป็น output ก็ต้องเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น input ก็ต้องเป็นศูนย์นะครับผม ส่วน port B นั้นเป็นทำหน้าที่เป็นแสดง output นะครับผม โอเค ไปดูโปรแกรมได้เลย โอเคนะครับ อันดับแรกเลยเราจะต้อง คราวนี้ผมจะให้ทั้งพอร์ต B นี้มันเป็น output ให้หมดเลยนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการอธิบายนะครับผม ก็คือกำหนดให้เป็น ศูนย์ x A A เลยนะครับ ให้มันเป็น output แล้วเราก็ต้องสร้างฟังก์ชันเป็น delay เอาไว้ delay เพื่อให้มันกระพริบไว้นะครับ ไอ้ถ้าผู้ชมเห็น แอล อี ดี บนบอร์ดของ Arduino ไหมครับ เป็นไอ้ pin มันอยู่ที่ pin ดี สิบสาม นะครับ หรือ pin ของพอร์ต บี ห้า นะครับ ผมจะกำหนดให้มันกระพริบตรงนั้น โดยการพิมพ์ register เข้าไปโดยที่ p port B นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ff มี x ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นรากฐาน สิบหก แล้วก็ port B เท่ากับมันอยู่ที่ pin พี สิบห้า ใช่ไหม D F นะครับ ศูนย์ x เพื่อให้ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับผม ผมจะเว้นไอ้บิตที่เหลือที่ไม่ได้ใช้งานก็จะไม่ให้มันเป็นศูนย์ครับ ให้บิตนี้บิตเดียวเป็นหนึ่งครับ เป็นเอเป็นสลับกัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ไปนะครับ เรามาดูประกาศตัวแปรไว้ก่อนเลยครับ unsigned unsigned int ดีกว่าครับ เพราะมันมี int กับ char ก็ต่างกันที่ไบต์จำนวนไบต์นะครับหนึ่งไบต์กับสองไบต์ int ก็จะมีสองไบต์นะครับผมก็ประกาศได้เป็นหกห้าสามห้าเลยนะครับผม for j เท่ากับ j เท่ากับ ศูนย์ j น้อยกว่า หกห้าห้าสามสี่ นะครับ แล้วก็ j บวกบวกนะครับผม โอเค ให้มันติดดับติดดับอย่างไวนะครับ ไวพอระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราทำการเอาฟังก์ชันนั้นมานะครับ แล้วก็ก๊อปมา แล้วก็ต่อไปก็เซฟนะครับผม แล้วก็ทำการ start debugger นะครับ debugging ตอนนี้เราไม่ได้มี debug ของมันนะครับ เรามาดูที่ว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะ อ๋อ มันมีเขียนไว้ อ๋อ ผมลืมตัวนี้นะครับ โอเค เราก็ทำการ debug แล้วเม debug ก็คือเขาเรียกว่าไง compile code ออกมาเป็น hex hex code แล้วนะครับอันดับต่อไปเลยเราก็จะมาดูโปรแกรมนี้นะครับผม เอ็กซ์ ซี Burner นะ โปรแกรมที่ใช้อัดลงไปในชิปนะผมอันดับแรกเลยเปิดไฟล์ Open Flash นะครับผม แล้วไปที่เก็บของโปรแกรมพี่เก็บโปรแกรมของท่านผู้ชมนะครับคลิกเข้าไปคลิกเข้าไป แล้วจะเห็นไฟล์ .hex ครับ คลิกเข้ามาเลย โอเค แล้วทำการ เดี๋ยวเราไปดู field bit กันนะครับ มันก็จะเป็นตามนี้นะ เพราะว่ามันเป็นการกำหนดค่าเบื้องต้นของ ไอ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็ใช้งาน output ก่อนนะครับ run เลย เขียนเผื่อไว้นะครับ ผมอาจจะเร็วไปหน่อย เรามาที่ชิป ท่านผู้ชมก็มาเลือก ไอ ซี ที่ท่านผู้ชมใช้งานครับแต่เราใช้งาน ไอ ซี ATmega สามสองแปด นะครับผม โอเค คลิกเข้าไปแล้วก็ run อย่างนี้ไม่อัดลงไปในชิปเลยครับ เขียนทำการเขียนทั้งหมด แล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันกระพริบอยู่นะครับ เห็นไหม ตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของการใช้งาน เอ็ม ซี ยู ของ ATmega สามสองแปด พี นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนี่ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมก็จะมาทำคลิปแนวการใช้งาน microcontroller นะครับ ในเบื้องต้นนะ เราจะไม่พึ่งพา library ของคนอื่นนะครับผม เราจะมาทำ library ของตัวเองเลย โดยการอ่านจาก datasheet ว่ามันใช้มันเป็นอย่างไรนะ แล้วก็มาทำการเขียนโปรแกรมเลย ชอบกดไลค์ใช่ก็กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ